ยามกลางวันมองเห็นเจ้าจากท้องฟ้า ยามค่ำคืนมองเห็นเจ้าอย่างเด่นชัด มีรูปทรงรูปร่างเปลี่ยนตามวัน ก็ขมขื่นเหมือนเธอที่เปลี่ยนไป คล้องจองตรงไหน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาหลายภานะคะ นักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่สอง จากคำกล่าวข้างต้นเมื่อสักครู่ ทุกคนพอจะทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่หัวข้อเรื่องอะไร นั่นก็คือดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ทุกคนอยากทราบไหมคะว่าจุดกำเนิดของดวงจันทร์และผลต่อดวงจันทร์ต่อโลกเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน วันนี้ ดิฉันนางสาวสุกัญญานะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยรับชมและรับฟังพร้อมกันค่ะ ทุกคนอยากทุกคนอยากทราบใช่ไหมคะว่าดวงจันทร์เนี่ยมีผลสำคัญต่อโลกอย่างไรบ้าง เพราะถ้าไม่มีดวงเพราะถ้าไม่มีดวงจันทร์นะคะ ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยไม่เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ และทำให้โลกของเราเนี่ยไม่กำเนิดสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้นั่นเอง และที่สำคัญที่ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ได้กันจนถึงทุกวันนี้ เพราะดวงจันทร์ของเราเนี่ยช่วยทำให้โลกเนี่ย หมุนรอบตัวเองได้ช้าลงและไม่เร็วเกินไป ทำให้โลกของเราเนี่ยเกิดความสมดุลของการหมุนตัวของโลกนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์นะคะส่งผลถึงโลกเนี่ยมีอะไรบ้าง จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น การเกิดฤดูกาล การเกิดการหมุนเวียนอากาศบนโลก และการปรากฏการณ์ของน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกของเรา ตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เกิดจากอิทธิพลของดวงจันทร์ทั้งนั้นเลยค่ะ สาม แล้วดวงจันทร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะ จริงๆ แล้วมีหลายทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์ได้อ้างอิงไว้มากมายเลยนะคะ แต่เราจะมาเล่าแค่สองทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ทฤษฎีแรกของเรานะคะ เขาให้เหตุผลไว้ว่าจริงๆ แล้วดวงจันทร์เนี่ยเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของโลกของเราที่หลุดออกมาจากวงโคจรทำให้เกิดการหมุนตัวอย่างรวดเร็วทำให้กำเนิดเป็นดวงจันทร์ขึ้นมาหนึ่งดวง หรืออีกทฤษฎีหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าจริงๆ แล้วดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเราเนี่ยยึดไว้กับตัวนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ มนุษย์ก็ได้นำยานหุ่นยนต์นะคะไปสำรวจบนดวงจันทร์ของเรา เพื่อหาข้อพิสูจน์ที่แท้จริงว่าดวงจันทร์เกิดขึ้นได้อย่างไร จนมีหนึ่งทฤษฎีนะคะที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยยอมรับกันนั่นก็คือ เมื่อครั้งอดีตโลกของเรานะคะ เกิดการชนครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งวัตถุที่มาชนนั้นนะคะ มีขนาดเท่าดาวอังคาร และใช้วงโคจรเดียวกันกับโลกของเรา เมื่อวงโคจรนะคะ เกิดการไม่เสถียรทำให้วัตถุนั้นนะคะ มาพุ่งชนโลก และวัตถุที่มาพุ่งชนโลกสิ่งนั้นนะคะ ถูกเรียกว่าเทียหรือ ที อาร์ นั่นเอง เมื่อเทียหรือ ที อาร์ มาพุ่งชนกับโลกของเราทำให้โลกของเราเนี่ยเกิดการหมุนที่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่โลกนะคะได้ชนกับตัว ที อาร์ หรือดาวเคราะห์ ที อาร์ ของเราไปนั้นทำให้เกิดเศษเสี้ยวที่กระจัดกระจายกันมากมาย โดยเศษเสี้ยวเหล่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้เกาะกลุ่มรวมกันเป็นก้อนก้อนหนึ่ง และเมื่อเวลาได้ผ่านไปนานๆมากขึ้นนะคะ จึงทำให้พวกมันเกาะตัวกันเริ่มเป็นก้อนที่ใหญ่มากขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะ น้ำที่เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งสำคัญก็ได้ระเหิดหายออกไปจากเศษเสี้ยวดาวพวกนั้นนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นดวงจันทร์ขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าดวงจันทร์เกิดจากเศษเสี้ยวของโลกและดาวเคราะห์ ที อาร์ มารวมกันนั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดดวงจันทร์ที่มีผลสำคัญต่อโลกของเราจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง แล้ววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย